มาลอยกระทงกันจ้าทุกคนอยู่ที่บ้านยายบรรเองจ้าสวยงามบ่ สวยงามเด้อ
ขอเพลงเออไม่ไง
สวยงามมาก เปิดทะแหมลอยกระทงขึ้นทะแหมเอ้ย คุณน่ะ โรแมนติกเด้อจ้า โรแมนติกนะคะ นี่ อ้าวเวลเปอร์ไปไหน ไปกับแม่บ่ลูกปิงปองสิไปขั้นไหน ไปไปน้ำตาบ่ขึ้นขึ้นเลยค่ะไปน้ำตา ไปลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่รองเท้ามีหยังปักอะลูก หยังปักเอาใส่หัน อ่าจะไปไหนไปกับตา
ไปกับแม่
ปองไปขี่กับแม่ ไปขี่กับแม่ผมไม่ลูก เออมันจังดีนี่มันก็บ่ดีไม่แน่สิอยากขี่หยังน้ำตา ไปแต่ได้บุญเนาะ ออกมาได้บ่หรอหอยหยังไปหอย คนกำลังมาอยู่จ้า อันนี้อยู่บริเวณอัน นี่จ้า เฉพาะบ้านไหมค่ะหมู่เจ้าอยากมาก็มาโลดเด้อผู้ใดอยู่ อยู่ไสก็มาโลดอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้ก็อยากมาก็ทันอยู่มาไวๆบ่ทันได้ดับฮอดเช้าพุ่นล่ะ เออฮอดมื้อเช้าพุ่นล่ะ กลับแล้วค่ะตอนนี้กำลังจะกลับแล้ว ดูมีไฟ เออกรรมการหมู่บ้านมาเฮ็ดท่านนี่ดีเนาะ ตอนนี้แจ้งจางปางอยู่ อ้าวเข้าเข้าความมืดแล้ว เข้าความมืดแล้วเออหมดแล้วไฟหมดแล้ว ไฟหมดแล้ว อ้าวเป็นอะไรอ่ะไม่เห็นมองไม่เห็น